สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่อง Speed Up codm นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนครับ แนวทางการหาความไวนะครับสำหรับคนที่ยังตั้งไม่เป็นนะครับ ผมจะเอาแบบละเอียดเลยนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ความไวครับ ผมจะใช้เป็นล็อกความเร็วนะครับสำหรับพวกเล่นสไนพวกเล่นอันนี้นะมันจะนิ่งกว่านะครับ จะตั้งไว้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนะครับของผมจะตั้งไว้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ผมจะรีใหม่หมดเลยนะปรับเป็นศูนย์มาเลยมันรีเซ็ตได้ปะตั้งแนวตั้งไว้ประมาณสามสิบนะครับ ตั้งไว้ก่อนนะครับ พวกนี้ปล่อยเลยครับ ไม่ได้ใช้นะความไวการยิงก็ปรับเป็นศูนย์ไปหมดเลยไปสามสิบแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ปรับเจโรผมไม่ได้เล่นนะ อันนี้ครับ ให้เพิ่มบอร์ดมาหนึ่งตัวนะครับ แบบไม่เคลื่อนที่นะครับ แบบนี้ แล้วก็ลองสไลด์แล้วก็หันนะครับ ตัวนี้คือยังไม่ได้ตั้งนะครับ ไปที่ความไวเหมือนเดิมครับ ความไวการเลี้ยวนะ จะตั้งความไวการเลี้ยว ลองปรับไปสักร้อยหนึ่งก่อนครับ แบบนึงหัน มันยังช้าอยู่ครับ หันจนกว่ามันจะไม่หลุดนะครับ หันแบบเราที่เราต้องการนั้นพอดีครับ หันมาให้ให้มันไม่หลุดนะครับ ให้มันพอดีเป้าแบบ ใช้มีดหรือใช้ฟกนะครับ ตอนหัน ไม่ต้องหันแล้วซูมนะครับ หันเฉยๆครับ นี่ครับปรับผมจะเพิ่มทีละสิบนะจนกว่ามันจะพอดีนะครับ ขึ้นลงทีละสิบนะ ตอนนี้ก็ยังช้าอยู่ครับ ยังช้าอยู่ ปรับไปเรื่อยๆครับเฮ้ย นี่ ยี่สิบ ยี่สิบ ผมยี่สิบก็ยังช้าอยู่ครับ ผมแนะนำให้ปรับเองนะครับ ความไว อย่าไปขอคนอื่นนะครับ เพราะว่ามันนิ้วใครนิ้วมันนะครับ ไปขอคนอื่นก็ไม่เข้ามือสักทีนะครับ มาปรับเองครับ ดูคลิปผมแล้วก็ไปปรับเองครับ ผมคิดว่าต้องเพิ่มเยอะนะครับ เพราะว่ามันยังช้าอยู่ ก็ ยังหลุดอยู่ครับ หลุดปากปากคนอีกนะ มันช้าอยู่ ร้อยห้าสิบ เนี่ยเนี่ยเริ่มพอดี ผมจะเอาร้อยห้าสิบประมาณนี้ แล้วก็เป็นหัวข้อความไวกล้องนะครับ ความไวการเลี้ยว ปรับไปที่ผมปรับร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็มาดูหัวข้อความไวการยิงนะครับ ตัวนี้ข้างล่างครับ ผมจะปรับห่างจากตัวข้างบนประมาณ สิบนะครับ ข้างบนเมื่อกี้ร้อยห้าสิบนะครับ ตอนนี้ผมจะปรับไปเป็นร้อยสี่สิบอ่ะ ตัวนี้มันจะมีผลต่อ เวลาเรายิงแบบไม่ซูมครับ ยิงไง นะครับ เวลาเราเราบังคับหน้าจออย่างเงี้ยเราไม่ซูม มันก็จะคุมง่าย มันก็จะนิ่งนะครับ ต่อไปผมจะตั้ง ความไวไอ้ แป๊บนึงนะครับ ต่อไปจะเป็น red dot นะครับ red dot ก็ให้เพิ่ม เพิ่มบอทมา บอทตัวนี้ครับ เพิ่มบอทแบบเคลื่อนที่มาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนปืนนะครับ แม่งครับ เป็นไงวะ ปืนอัตราลั่นที่แบบ กลางๆนะครับ ไม่ต้องแบบรัวมากหรือว่าช้ามากครับ เอามาตั้งนะครับ หรือเอาปืนที่เราถนัดเล่นแล้วติด red dot เลยก็ได้นะครับ แบบปืนไหนเราเล่นแล้วแบบเราถนัดอะที่เราเล่นประจำก็ได้ครับ มันจะได้เข้ามือตัวเอง ของผมถ้าผมเล่นของผมจะเป็น แรมเจ็ดนะครับ เฮ้ยแรมเจ็ดผมไม่ได้ใส่กล้องเลยวะ ปืนไหนผมใส่กล้องวะ อืม เอามาตั้งเลยก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าผมเล่นจริงผมไม่ได้ใส่นะกล้อง ประมาณ ติด red dot มา แล้วก็ให้ลากตามครับตัวนี้ผมยังลากไม่ได้ผมได้ปรับ ก็ให้ไปที่ความไวครับเดี๋ยวผมจะปรับไป ร้อยแล้วครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับ ปรับไปสองร้อยเลย ปึ๊บ นี่ครับ แล้วก็ลากตามครับ ไม่ให้เป้ามันหลุดครับ ให้มันพอดีอ่ะเออประมาณลากแบบ มันพอดีอ่ะเราชอบเล่นระยะไหนเล่นระยะกลาง ผมจะเอาประมาณระยะกลางนะครับ ไม่ในนี้ก็อาจจะพอดีก็ได้นะครับสำหรับผม หลุดนิดนึงก็ไม่เป็นไร ผมปรับปรับไว้สองร้อยนะครับ แล้วก็ความไวการยิง ผมจะปรับหาเหมือนกันนะครับปรับ ความไวการยิงของ red dot ครับ เมื่อกี้ผมตั้งข้างบนไว้สองร้อยใช่ไหมครับผมจะตั้งไว้ร้อยเก้าสิบ อืม เดี๋ยวลองเพิ่มบอทมายิงดูนะครับ มันจะหลุดไหม ตั้งครับไม่จำกัด อยากให้เร็วกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าของผมน่าจะเพิ่มห้า ข้างล่างก็เพิ่มอีก ห้า ประมาณนี้ผม ต่อไปจะเป็น ความไว ตอนเลงนะครับ ตอนเลง ปรับไป ร้อยห้าสิบก่อนนะครับ ลองปรับก่อน ความไวตอนเลงจะเป็นแบบพวกปืนพวกประเภทแบบ เป็นกล้องที่มากับปืนนะครับ ที่แบบไม่มี scope อ่ะเนี่ยเป็นความไวตอนเลงเหมือนพวก mythic อ่ะบางคนแบบเล่นปืน mythic แต่แบบก็ยังแบบ เล่นได้แบบมันยังดูช้าอยู่เพราะว่าเราไม่ได้ปรับความไวตอนเลงครับ ตอนนี้ผมจะปรับขึ้นอีก ร้อยห้าสิบของผมมันน่าจะไม่พอ ร้อยหกสิบไป อืมกำลังพอดีนะครับร้อยหกสิบ แล้วก็ความไว ก็มาดูความไวการยิงนะครับความไวตอนเลงเมื่อกี้ร้อยหกสิบใช่ไหม ผมปรับให้มันช้าลง ให้มันน้อยกว่าข้างบนครับ ร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ พอประมาณนี้ แล้วก็ ต่อไปจะเป็น Reticle นะครับ scope Reticle Reticle ก็จะเป็น กล้องครับกล้อง ไหน เนี่ยตัวนี้ครับ ไม่ได้ตามไว้หลักไปเลย ความไวผมก็จะปรับ ไปร้อยห้าสิบ ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ อาจจะไม่ได้ จริงจังมาก ไม่ค่อยได้ใช้ จะมาเขาใช้ red dot กับความไวการเล็งครับ ปรับไปร้อยห้าสิบก็พอแล้วครับ มาก็ไม่ได้เล่นนะครับ ก็ปรับเหมือนเหมือนกันแล้วครับ ก็ทำเหมือนกัน เอาไว้แบบเผื่อได้เก็บปืนเพื่อนแบบเราเล่นสไนอะไรเงี้ยพอเราแบบเห็นปืนเพื่อนตกเงี้ยเราไปเก็บปืนเพื่อนมาเล่นเผื่อเผื่อเพื่อนแตกมาอะไรเงี้ยเออมันก็ช่วยให้เราแบบ ไม่ช้าได้นะ อันนี้ ต่อไปจะเป็นสไนนะครับสไนก็เหมือนกันครับสไนอะไรวะนี่สไนสไนลาวไปนะครับ ความไว ไวสไนปรับไปสัก ร้อยห้าสิบคือ ร้อยหกสิบ อืม ก็ ยังช้าอยู่นะครับ ร้อยหกห้า แล้วก็ความไวการยิงของสไนนี้ อืม ไม่รู้อะผมว่าผมอยากปรับเร็วกว่านะ เกร้อยหกสิบ จะปรับไปสักร้อยเจ็ดสิบเผื่อได้เล่นสไนรัว ตอนนี้พวกสไนนัดเดียวไม่ค่อยมีผลนะครับไอตัวความไวการยิง แต่สไนรัวก็มีผลอยู่ครับ เราเคาะเคาะแล้วก็ลากตามไม่มีผล อืม ใช่ครับประมาณนี้ เครื่องเริ่มร้อนละเริ่มแหลกละ ปิดพัดลมไว้กว่าเสียงพัดลมเข้าใหม่ เป็นไง แล้วก็พวกคูณสามคูณหกคูณอะไรเนี่ย ผมจะไม่ได้ตั้งนะ ถ้าใครอยากตั้งก็ตั้งเหมือนที่แบบที่ตั้งตอนแรกครับ ผมจะไม่ได้แบบปรับให้ดูนะอันนี้ก็คือไปไปปรับกันเอาเองนะครับ ทำเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งมาอย่างละร้อยห้าสิบนะ ตั้งมัวไปเลย ความไว การยิงก็ ผมตั้งทิ้งไว้เดี๋ยวผมมาทำทีหลังแล้ว ก็ประมาณนี้แหละครับ การตั้งความไว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมครับเป็นช่องใหม่นะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆนะครับเดี๋ยว พอมีปืนมีอะไรมาผมเอามาลงรีวิวให้ดูนะครับ ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย